คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า คุณกินวิตามินทุกวัน แต่ทำไมบางครั้งยังรู้สึกเหนื่อย เพลีย หรือไม่สดชื่นเหมือนที่คาดไว้ หลายคนคิดว่าการกินวิตามินคือการลงทุนเพื่อร่างกาย แต่ความจริงบางครั้งร่างกายของเราไม่ได้รับประโยชน์เต็มที่ เพราะการดูดซึมวิตามินนั้นมีหลายปัจจัยเข้ามาเกี่ยวข้อง วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังแบบง่าย ๆ ว่าทำไมวิตามินที่คุณกินทุกวันอาจไม่เข้าร่างกายเต็มที่ และเราจะทำอย่างไรให้ได้ประโยชน์เต็มๆจากวิตามินที่เรากิน
ทำไมเราต้องสนใจการดูดซึมวิตามิน ก่อนอื่นเลยลองคิดแบบนี้ครับ ร่างกายของเราต้องการวิตามินเป็นตัวช่วยในหลายระบบ เช่น ระบบภูมิคุ้มกัน การสร้างพลังงาน การทำงานของสมอง หรือแม้กระทั่งการรักษาผิวและเส้นผม วิตามินบางชนิดเราได้จากอาหาร บางชนิดอาจต้องเสริมจากเม็ดวิตามิน ลองนึกภาพเพื่อนผมคนหนึ่ง เขากินวิตามินซีทุกวัน ห้าร้อย มิลลิกรัม แต่ก็ยังรู้สึกเหนื่อยง่าย เวลาสอบหรือทำงานต้องเอาแรงกว่าปกติ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น คำตอบคือ ร่างกายไม่ได้ดูดซึมวิตามินเต็มที่ วิตามินบางส่วนอาจถูกขับออก หรือดูดซึมได้ไม่ดีพอ วิตามินที่เรากินทุกวันมีหลายชนิด เช่น วิตามินซี วิตามินดี วิตามินบีรวม หรือแม้กระทั่งแร่ธาตุต่างๆ เช่นแคลเซียม แมกนีเซียม และธาตุเหล็ก สิ่งสำคัญคือ การกินไม่ใช่แค่กินเยอะ แต่ต้องดูว่าร่างกายสามารถดูดซึมและใช้ได้จริงหรือไม่
ปัจจัยที่ทำให้ร่างกายดูดซึมวิตามินไม่ดี หนึ่ง ลำไส้และสุขภาพทางเดินอาหาร ระบบทางเดินอาหารของเราเป็นเหมือนโรงงานดูดซึม ถ้าลำไส้ทำงานไม่ปกติ เช่น มีจุลินทรีย์ไม่สมดุล ท้องผูก ท้องเสีย หรืออาหารไม่ย่อย การดูดซึมวิตามินก็จะลดลง นี่คือสาเหตุว่าทำไมบางคนกินวิตามินเป็นประจำ แต่ผลกลับไม่ชัดเจน ยกตัวอย่างง่ายๆ ผมเคยมีเพื่อนที่กินวิตามินซีทุกวัน ห้าร้อย มิลลิกรัม แต่ท้องเสียบ่อย ผลคือวิตามินส่วนใหญ่ถูกขับออกทางปัสสาวะหรืออุจจาระ จึงไม่ได้ประโยชน์เท่าที่ควร สอง เวลาที่กินวิตามิน รู้ไหมครับว่าเวลาและลักษณะอาหารที่เรากินร่วมกับวิตามิน มีผลต่อการดูดซึมมาก วิตามินละลายในไขมัน เช่น วิตามิน A D E K ควรกินพร้อมอาหารที่มีไขมัน เช่น น้ำมันมะกอก ไข่ หรือถั่ว วิตามินละลายในน้ำ เช่น วิตามิน B และ C สามารถกินกับน้ำเปล่าได้ แต่ต้องดื่มน้ำเพียงพอ ถ้ากินผิดเวลา เช่น กินวิตามินดีตอนท้องว่าง แต่ไม่ได้อาบแดด ร่างกายก็อาจดูดซึมได้ไม่เต็มที่
สาม ปริมาณและรูปแบบของวิตามิน หลายคนเข้าใจผิดว่ากินมากๆ ยิ่งดี แต่จริงๆ ร่างกายจะดูดซึมตามความต้องการเท่านั้น ส่วนเกินจะถูกขับออกทันที ดังนั้นกินวิตามินมากเกินไปไม่ได้ช่วยให้ร่างกายดีขึ้น รูปแบบวิตามินก็สำคัญ เม็ดต้องละลายในกระเพาะ แบบเหลว ดูดซึมเร็วกว่า แบบละลายใต้ลิ้น ดูดซึมผ่านเยื่อบุปากได้บางส่วน สี่ ปัจจัยส่วนบุคคล แต่ละคนดูดซึมวิตามินไม่เหมือนกัน อายุ คนสูงอายุดูดซึมวิตามินดีและ บี สิบสอง ได้ยากกว่า โรคประจำตัว เช่น ผู้ที่มีปัญหาลำไส้ โรคตับ โรคไต ยาที่กินอยู่ เช่น ยาลดกรด
ตัวอย่างวิตามินที่มักดูดซึมไม่ดี วิตามินดีต้องอาบแดดร่วมด้วย วิตามิน บี สิบสอง ต้องมีสารช่วยดูดซึมจากกระเพาะ intrinsic factor แคลเซียมและธาตุเหล็ก กินพร้อมอาหารบางชนิด ช่วยให้ดูดซึมดี เช่น ธาตุเหล็กดูดซึมดีจากเนื้อแดง
สัญญาณว่าร่างกายได้รับวิตามินไม่เพียงพอ เหนื่อยง่าย อ่อนเพลีย ผิวแห้ง เล็บเปราะ ผมร่วง สมาธิลดลง นอนไม่ดี ตัวอย่างเช่น เพื่อนผมวัย สี่สิบ ที่กินวิตามินทุกวัน แต่ผิวแห้งและเหนื่อยง่าย ปรากฏว่าเขาไม่ได้กินไขมันร่วมกับวิตามินละลายในไขมัน และไม่โดนแดดเลย ผลคือวิตามินดีดูดซึมไม่ได้
วิธีทำให้ร่างกายดูดซึมวิตามินได้ดีขึ้น เลือกเวลาที่เหมาะสม กินพร้อมมื้ออาหาร กินพร้อมไขมันสำหรับวิตามินละลายในไขมัน ผสมผสานอาหารธรรมชาติ ผัก ผลไม้ เนื้อสัตว์ ไข่ นม เริ่มกินปริมาณที่เหมาะสม และปรับตามร่างกาย
ความเข้าใจผิดที่พบบ่อย กินวิตามินเยอะเท่ากับสุขภาพดี เรื่องนี้ไม่จริงนะครับ น้ำผลไม้แทนวิตามินได้ บางกรณีไม่เพียงพอ ย้ำนะครับว่า แทนได้ แต่ไม่เพียงพอ วิตามินรวมทุกวันดีกว่ากินอาหาร อาหารจริงย่อยง่าย และมีสารประกอบอื่นช่วยดูดซึม
เคล็ดลับง่ายๆในชีวิตประจำวัน กำหนดเวลาเช้าเย็น กินวิตามินให้สม่ำเสมอ ใส่ใจชนิดวิตามินและการดูดซึม ทดสอบสีปัสสาวะเป็นตัวบอกว่ากินมากเกินไปหรือไม่ ค่อยๆ ปรับปริมาณไม่ต้องเร่ง
สรุปแล้วการกินวิตามินทุกวันไม่เพียงพอที่จะทำให้ร่างกายแข็งแรง ถ้าเราไม่เข้าใจการดูดซึม และปัจจัยที่ส่งผลต่อมัน ค่อยๆ ปรับพฤติกรรม กินให้ถูกเวลา ผสมผสานอาหาร และเลือกวิตามินให้เหมาะกับตัวเอง แล้วคุณจะเห็นผลจริง ๆ ครับ ถ้าชอบเนื้อหาสุขภาพแบบฟังง่าย เข้าใจได้ในชีวิตประจำวัน อย่าลืมกดติดตามช่องแก่อะเกนไว้ครับ คลิปหน้าผมจะพาไปเจาะลึกเรื่องใกล้ตัวที่หลายคนไม่เคยนึกถึง แล้วเจอกันใหม่ครับ